กราบเรียนท่านประธานคำนูณสิทธิสมานครับ ท่านประธานครับนโยบายที่เป็นเรือธงของรัฐบาลนี้ก็คือ เติมเงิน 10,000 บาทใส่กระเป๋าเงินดิจิทัล รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 560,000 ล้านบาท ในช่วงของการหาเสียงเดือนเมษายนที่ผ่านมา แล้วก็การแจ้งต่อกกต.ตามพระราชบัญญัติพรรคการเมืองนั้น ทางพรรคเพื่อไทยได้ชี้แจงว่า จะใช้วิธีการบริหารจัดการงบประมาณและบริหารจัดการระบบภาษี พูดง่ายๆก็คือจะเป็นเงินในงบประมาณ 2567 แต่ท่านประธานครับ เพื่อนสมาชิกถ้าดูบน กราฟิกที่อยู่บนหน้าจอท่านเนี่ยท่านจะเห็นว่า ตารางปฏิทินงบประมาณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป กว่าจะมีผลบังคับใช้เนี่ยท่านดูครับ ประมาณปลายเดือนเมษายน กว่าจะเข้าที่ประชุมวุฒิสภาเนี่ยประมาณ 9-10 เมษายน ท่านประธานครับไม่มีทางเลยครับที่ นโยบายนี้จะปรากฏอยู่ในงบประมาณ 2567 ทั้งก้อน เพราะว่า รัฐบาลประกาศชัดเจนว่า จะเริ่มนโยบายนี้ ในไตรมาสที่ 1 ปี 2567 1 กุมภาพันธ์หรือ 1 มีนาคม ซึ่งหมายถึงว่าการจ่ายเงินโครมเดียว 560,000 ล้านออกไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏตลอดมาก็คือว่ารัฐบาลคงจะใช้วิธีใช้เงินนอกงบประมาณ ก็คือ บอกให้ หน่วยงานของรัฐธนาคารของรัฐ อย่างเช่นธนาคารออมสินนั้นทำโครงการนี้ไปก่อน แล้วรัฐตั้งงบประมาณคืนให้ในภายหลังโดยทยอยใช้เป็นรายปีเหมือนโครงการรับจำนำข้าวนั่นแหละครับ ท่านประธานครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้ เงินจำนวนนี้เนี่ยไม่อยู่ในงบประมาณ 2567 อาจจะอยู่เฉพาะ ส่วนแรกของการตั้งงบประมาณคืนแล้วก็ทยอยอยู่ในงบประมาณปีต่อๆไปอีกหลายปี นะครับ โอกาสที่ สมาชิกรัฐสภาเนี่ยจะอภิปรายถึงโครงการนี้เนี่ย ผมยังมองไม่เห็นเลยครับเป็นทางไหน ผมจำเป็นต้องนำมาหารือในวันนี้ก็เพราะว่า ไม่มีที่อื่นที่จะพูดในสภานี้ เคยถามไปเมื่อวันแถลงนโยบาย 11 กันยายนเนี่ย ก็ยังไม่ปรากฏว่า ได้รับคำตอบ นะครับ เงิน ที่จะให้ธนาคารของรัฐทำไปตาม มาตรา 28 พรบวินัยการเงินการคลังเนี่ยนะครับท่านประธาน ภาษาชาวบ้านก็คือเรียกว่า ยืมเงินหน่วยงานของรัฐไปก่อน เพราะฉะนั้นกระผมก็ขออนุญาต หารือ ผ่านท่านประธานไปยังรัฐบาลซึ่งยังไม่ได้แถลงรายละเอียดของโครงการนี้ นะครับ คำถามก็คือ ข้อ 1 ท่านจะต้องใช้งบประมาณตั้งงบประมาณใช้คืนธนาคารออมสินหากเป็นกรณีที่ท่าน ใช้ธนาคารออมสินนะครับกี่ปีงบประมาณ ปีงบประมาณละเท่าไหร่ ข้อ 2 หากรวมโครงการพักหนี้เกษตรกร ซึ่งจะต้องใช้ เงินนอกงบประมาณตามมาตรา 28 เช่นกันโดยใช้ธกส.เนี่ยนะครับ จะต้องตั้งใช้งบประมาณรวมธกส.อีกหรือไม่เมื่อไหร่ทยอยใช้คืนกี่ปี และ ข้อ 3 รัฐบาลควรจะต้องเปิดเผยสัญญาที่จะทำกับธนาคารออมสินและธกส.หรือไม่ ดอกเบี้ยที่จะใช้คืน ค่าบริการจัดการของธนาคาร และสุดท้าย ในสภาวะดอกเบี้ยสูงเช่นนี้ รัฐจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นหรือไม่ ในการตั้งงบประมาณคืนธนาคารของรัฐ และที่สำคัญที่สุดก็อยากจะหารือไปยังกกต.คณะกรรมการเลือกตั้งด้วยว่า พรบพรรคการเมืองที่กำหนดให้แต่ละพรรคการเมืองเนี่ย เวลาหาเสียง ว่าจะทำนโยบายอะไรเนี่ยมันใช้เงินจำนวนมาก กฎหมายที่ปรับปรุงใหม่หลังรัฐธรรมนูญ 2560 เนี่ยก็กำหนดให้แต่ละพรรคการเมืองเนี่ย แจ้งกกต.ถึงแหล่งเงินที่จะใช้ สรุปว่าแจ้งยังไงก็ได้ใช่ไหมครับ แต่เวลาทำไม่ต้องทำตามที่แจ้งก็ได้ใช่ไหมครับ แล้ว มาตรานี้หรือมาตรการนี้จะมีประโยชน์อันใด ที่กระผมพูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้คัดค้านนโยบายนี้ครับ แต่อยากให้เกิดความชัดเจน และก็อยากให้มีการเปิดโอกาสให้สมาชิกรัฐสภาได้มีการอภิปราย ถึงโครงการนี้ ตามสมควร และก็ตั้งความหวังว่า วัตถุประสงค์ของโครงการนี้จะทำให้เศรษฐกิจหมุนเพิ่มขึ้น จะถึง 2.7 รอบหรือน้อยกว่า แต่ก็อย่าให้เกิดเป็นประเด็นที่ จะเป็น หนี้สินต่อรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปในอนาคตมากเกินความจำเป็นเลยครับขอบพระคุณครับ